ดูดวงชาวราศีกรกฎ กี่ภพชาติแล้วเจอมาดวงอะไรเนี่ย ปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ากี่ภพกี่ชาติจัดหนักจัดเต็ม นะผมดวงอะไรเนี่ยกี่ภพกี่ชาติเจอมาโดนมาหนักแต่ปัญหาต่างๆไม่ใช่ไม่ดี ยิ่งเจ็บยิ่งรวย นะผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง นะผมได้พบได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็กเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบและจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ครับดวงชาวราศีกรกฎใช่ธรรมดาที่ไหนขอทำนายว่าจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินแต่ต้องโดนจัดหนักจัดเต็มไปทุกภพทุกชาติกว่าจะได้ดี ดวงนี้ไม่ธรรมดา
เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎในด้านการงาน คุณจะมีโอกาสได้รับการยอมรับและความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานการทำงานของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและมีโอกาสที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีในอาชีพการงาน 5 คุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆในการทำงานหรือการเปลี่ยนงานใหม่ ที่มีเงินเดือนและผลประโยชน์ที่ดีกว่าเดิม การทำงานหนักและความมุ่งมั่นจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน นอกจากนี้การทำงานในตำแหน่งที่ต้องใช้ความสามารถในการบริการหรือเป็นตัวแทนจะช่วยให้คุณมีโอกาสได้รับผลตอบแทนและความสำเร็จที่ดีในเดือนนี้ 7 ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้มีทั้งโอกาสและความท้าทาย การเงินของคุณจะดูดีโดยมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และอาจมีโชคลาภหรือเงินเข้ามาจากแหล่ง ที่ไม่คาดคิดก็เป็นไปได้คุณอาจจะได้รับข้อเสนอที่ดีๆในเรื่องการเงิน หรือการลงทุน 5 อย่างไรก็ตามควรระวังการใช้จ่ายมากเกินไปเพราะแม้ว่าเงินจะเข้ามาได้ง่ายแต่ก็อาจจะออกไปได้ง่ายเช่นกันการจัดการเงินอย่างมีเหตุผลและออมเงินสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงิน 5 ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีกรกฎที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องใช้ความพยายามและความมุ่งมั่น คุณอาจต้องเผชิญกับงานและภารกิจการเรียนที่หนักขึ้น แต่ด้วยความสามารถและความมุ่งมั่น คุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ ได้การวางแผนการเรียนอย่างเป็นระบบ และใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณจัดการกับภาระงานได้ดีขึ้น นอกจากนี้การเรียนรู้จากประสบการณ์เก่าๆ และการปรับปรุงตัวเองจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจ และความสามารถในการเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ในด้านการเรียน ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีกรกฎที่ประกอบธุรกิจ หรือค้าขายเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเพิ่มยอดขายและขยายธุรกิจ การงานและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริการ หรือการเป็นตัวแทนจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำให้เงินทองไหลมาเทมาคุณจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนและความสำเร็จที่ดีในธุรกิจ 7 อย่างไรก็ตามหากคุณกำลังคิดจะร่วมหุ้น หรือลงทุนทำธุรกิจกับมิตรสหาย ควรระมัดระวังและพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต 7 การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและพันธมิตรทางธุรกิจ จะเป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มยอดขาย ในเดือนนี้นอกจากนี้การพิจารณาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ หรือบริการให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้ามากขึ้น ก็จะช่วยเพิ่มโอกาสทางธุรกิจจะได้ สรุป โดยรวมแล้วเดือนเป็นเดือนที่มีโอกาสดีสำหรับชาวราศีกรกฎในหลายๆ ด้านการงานจะดีขึ้น และมีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงที่ดี การเงินจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ต้องระวังการใช้จ่าย ด้านการเรียนต้องใช้ความพยายามและความมุ่งมั่น และยอดค้าขายจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นจากการบริการและธุรกิจที่ดี การรักษาสมดุลในชีวิตดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ และใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจเรื่องสำคัญจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จในทุกด้าน ดวงความรักของชาวราศีกรกฎประจำเดือนมีรายละเอียดดังนี้ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคู่จะมีทิศทางที่ดีขึ้น มีความเข้าใจกันมากขึ้น 2. จะมีเวลาให้กันและกันมากขึ้น ทั้งกับคนรักและครอบครัว 2. มีโอกาสได้วางแผนอนาคตร่วมกันและอาจได้ไปท่องเที่ยวด้วยกัน 5. ความท้าทายในความสัมพันธ์ ควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยตามอารมณ์ เพราะอาจทำให้คู่ครองไม่พอใจ โดยเฉพาะถ้าเขาเธอกำลังประหยัดและพยายามหาเงิน 9 ต้องระมัดระวังการใช้อารมณ์ที่รุนแรงเกินไปเนื่องจากดาวอังคารทำมุมกับดาวศุกร์ 1 การรักษาความสัมพันธ์ ควรใช้เวลาในการพูดคุยสื่อสารกันให้มากขึ้น 2 ให้ความสำคัญกับการแสดงความรักและความเข้าใจต่อกัน 3 บางคู่อาจต้องอยู่ห่างกันชั่วคราวแต่ยังคงมีความห่วงใยกัน 7 ด้านความรักสำหรับคนโสด โอกาสในความรัก มีโอกาสพบคนที่ถูกใจมากกว่า1คน โดยแบ่งเป็น2ลักษณะ 8 1. คนที่อายุน้อยกว่าหรือมีความคิดเด็กกว่ามีรสนิยมการแต่งตัวดี 2. คนที่อายุมากกว่าหรือมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่กว่า จังหวะชีวิต อาจมีโอกาสพบคนใหม่ จากการทำงาน หรือกิจกรรมประจำวัน 1. มีเกณฑ์ได้พบปะพูดคุยกับคนใกล้ตัวเพื่อนหรือคนในที่ทำงาน 3. คำแนะนำสำหรับคนโสด ไม่ควรรีบร้อนในการตัดสินใจเรื่องความรัก ควรใช้เวลาในการศึกษาและทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดี เปิดใจรับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาแต่ไม่ควรใจร้อน หรือรีบตัดสินใจ 7 สรุปภาพรวมด้านความรัก เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับความรักของชาวราศีกรกฎทั้งคนมีคู่และคนโสดแต่ควรระมัดระวังเรื่องการใช้อารมณ์ และการใช้จ่ายการสื่อสารและความเข้าใจจะเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ให้ราบรื่นสำหรับคนโสดมีโอกาสที่ดีในการพบคนใหม่ แต่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคู่ครองอย่างรอบคอบ